สุดผวาต้นสะเดาอาถรรพ์เฮี้ยนหนัก ผีอยากกินไก่ทำรถกระบะพลิกคว่ำคอหวยแห่ส่องเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เฒ่าแก่ส่งชิ้นส่วนไก่สดนะคะ เจอเรื่องชวนผวานะคะ ขับรถผ่านต้นสะเดาผีดุนะคะ จู่ๆพวงมาลัยหักเอง ลูกจ้างที่นั่งมาด้วยเชื่อผีอยากกินไก่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ นายวิรัตกกเอี่ยมอายุห้าสิบปีนะคะ เฒ่าแก่ขายส่งชิ้นส่วนไก่สดตามตลาดได้เล่าถึงความเชื่อลี้ลับของผีต้นสะเดาในจุด ร่องกลางถนนสายบายพาสสามสิบหกระยองชลบุรี ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ โดยบอกว่า ได้ขับรถโตโยต้าวีโก้ตอนเดียวสีขาวหมายเลขทะเบียน สองทพเท่ายอหญิง หนึ่งสามหนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร จากเมืองระยองจะนำชิ้นส่วนไก่น้ำหนักหนึ่งตันไปส่งตลาดบ้านช้างนะคะ ขณะขับมาถึงที่ จุดเกิดเหตุ ขับมาพวงมาลัยหักเองแล้วก็พุ่งชนต้นสะเดาที่อยู่ร่องกลางถนน จังหวะนั้นเองจำได้ว่าต้นสะเดาต้นนี้ผีดุ เอาชีวิตคนไปหลายคนแล้วนะคะ เขาจึงหักพวงมาลัยกลับมาซ้ายแล้วก็ไปลงข้างทางถนนนะคะ ไปลงข้างถนนเลยนะคะ ซึ่ง ส่วนตัวเชื่อในเรื่องความอาถรรพ์ของผีต้นสะเดา จึงหักหลบลงข้างทางก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่เลยนะคะ พอหักหลบรถก็พลิกคว่ำแบบนี้ลงข้างทางแบบนี้นะคะ นายหวยเปชาวพม่า อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เป็นคนงานส่งไก่ชาวพม่านะคะ ที่นั่งมาด้วยกับเฒ่าแก่นะคะ บอกว่า เขายิ่งเชื่อความเฮี้ยนของผีต้นสะเดาต้นนี้ ยิ่งเชื่ออีกคือหลังเกิดเหตุเฒ่าแก่ได้เรียกรถมาขนไก่ มาขนชิ้นส่วนไก่นะคะ ที่ไปส่งให้กับลูกค้าที่ตลาดบ้านช้างก่อนนะคะ แต่ปรากฏว่าขนไก่ ใส่รถเสร็จแล้วรถเกิดติดลมอีกไปไหนไม่ได้อีก ยิ่งทำให้ตนเองเชื่อ มากยิ่งขึ้นนะคะ เชื่อในความเฮี้ยนของผีต้นสะเดาว่าผีคงอยากกินไก่ จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น และทำให้รถติดลม ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ เขาบอกว่าเขาและก็เฒ่าแก่ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ มีเพียงตัวถังรถด้านซ้ายได้รับความเสียหายจาก การถูกแรงกระแทกขณะ ตกลงไปข้างทางเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นสะเดา ก็อยู่ตรง ร่องกลางถนนแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาล่ำลือถึงความเฮี้ยนนะนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ได้มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะนำลอตเตอรี่มาขายในจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ ซึ่งเหมือนกับรู้เลยนะคะ พอเกิดเหตุก็นำมาขายตรงจุดนั้นทันทีนะคะ ทำเอาเฒ่าแก่แล้วก็คนส่งไก่นี่รีบหาซื้อทะเบียนรถเลยนะคะ หวังว่าจะได้รับโชค หลังจากประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแบบนี้นะคะ ตรงจุดเกิดเหตุต้นสะเดานี้นะคะ โดยพ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่า จุดนี้มักมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย เขาก็เลยขับรถจักรยานยนต์เวียนวนมาขายอยู่เรื่อยนะคะ เพื่อให้เจ้าของรถหรือคนที่ประสบอุบัติเหตุซื้อแล้วก็เสี่ยงโชค เพราะว่าทุกวันนี้จุดสะเดาต้นนี้เขาจะมาทุกวันเลยนะคะ พอมันเฮี้ยนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยประมาณนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เลขทะเบียนที่เกิดอุบัติเหตุคันนี้รถขนไก่สดคันนี้นะคะ คือนี่เลยนะคะ ทะเบียนเลขเลขนี้นะคะ สองทบเท่ายอหญิง หนึ่งสามหนึ่งสามนะคะ นี่เลยนะคะ ขนไก่ชิ้นส่วนไก่สดมาแล้วเกิดอุบัติเหตุตรงต้นสะเดาเฮี้ยนแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ